มหานคร Outside วันนี้อยู่กันที่สยามพารากอน พิมดาจะพาทุกคนมางานแถลงข่าว Quick Zabb Idol Contest สองพันยี่สิบห้า Season สอง มาถึงแล้วก็ลงทะเบียนกันก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะได้รับ gift set จาก Quick Zabb แบบนี้นะคะ ภายในงานก็จะมีบูธให้ได้ถ่ายรูปเนียนๆ เป็นผู้เข้าประกวดไปกับเขาด้วย แล้วก็ได้รูปสวยๆ กลับบ้านกันด้วยนะทุกคน แล้วก็ยังมีบูธให้ได้หมุนวงล้อลุ้นรับของรางวัลจาก Quick Zabb อีกด้วย พิมดาก็อยากลองหมุนกับเขาบ้างอ่ะมาดูซิเกือบได้แล้ว แต่อาจจะยังนะ ก็ได้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวไวควิกแสบปลอบใจไปค่ะ มาถึงช่วงเวลาการแถลงข่าวแล้วนะคะ เราจะได้ชม วี ที อาร์ และการแสดงโชว์จาก Quick Zabb Idol รุ่นพี่ซีซั่นแรก จากนั้นก็จะเป็นการเปิดตัวผู้เข้าประกวด Quick Zabb Idol Contest สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นสอง ทั้ง สามสิบ คนนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาเลยค่ะ ซึ่งผู้บริหารและผู้จัดงานทุกท่านก็มีความตั้งใจที่อยากจะให้โอกาสและสนับสนุนน้องๆที่มีความสามารถและความฝัน อยากจะแจ้งเกิดในวงการบันเทิงกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว หลังจากแถลงข่าวเสร็จก็มาต่อกันที่กิจกรรม Star Road Show ธี่หยด สาม และนี่ก็คือบรรยากาศภายในงานค่ะ น่ากลัวไหมอุ้ยมีผีชุดดำด้วย พร้อมแล้วเข้าไปในโรงภาพยนตร์กันดีกว่าค่ะ
บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาด พวกเราเรียกมันว่าต้าโย เด็กสาวในหมู่บ้านถูกมันฆ่าตายหมด มันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตาย ถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี แต่ถ้าผีสวด จะสะกดให้คนหลับไหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ทะลุจอมาเลย เอาละฮะ
ทะลุจอมาจริงๆค่ะ และนี่ก็คือนักแสดงนำหยาดและยศในเรื่องธี่หยด สาม รับบทโดยเดนิสและจูเนียร์ทั้งสองคนมาโชว์ตัวแล้วก็มาร่วมชมภาพยนตร์กับเราด้วยนะคะ ดูจบแล้ว อุ้ยเจอผีชุดดำอีกแล้ว เรื่องนี้นี่มีทั้งความน่ากลัว แอคชั่นลุ้นระทึกครบรสเลยค่ะ ตามไปชมภาพยนตร์เรื่องธี่หยด สาม กันได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากไวไวควิกแสบแสบเข้าเส้น เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
มหานครInsight โดยพิมดามหานคร